สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินนานะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ กับเจ้าคันนี้เลย ISUZU D-MAX HI-LANDER SPACE CAB หนึ่งจุดเก้า ตัว เอส Ddi เกียร์ธรรมดา หก เกียร์สปีด ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ โลโก้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็สีนะคะ สีพิเศษมากๆเลยนะคะ เป็นสีเทาแลมโบนะคะ ยางนะคะ เป็นยางแม็กซิสนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลย ใช้งานได้ยาวๆนะคะ คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่กระจกมองข้างนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Highlander จะเป็นตัวยกสูงนะคะ สำหรับภายในของ ISUZU D-MAX คันนี้นะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ กุญแจมีครบให้ทุกดอกเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายปรับลดเสียงวิทยุทางนี้ได้เลย เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก เกียร์สปีดนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านั่งสะดวกสบายนะคะ เบาะแคปนะคะ กว้างขวางนะคะ แล้วก็มีปูพรมให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังของ ISUZU D-MAX HI-LANDER หนึ่งจุดเก้า Z คันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ISUZU D-MAX HI-LANDER หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ ตัว Space Cab นะคะ เกียร์ธรรมดา หก เกียร์สปีดนะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด งวดละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ยอดผ่อนนี้รวมค่าประกันภัยปสองบวก ค่าโอน ค่าจัด ค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกรถศูนย์บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์นา ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับนาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ